สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆนักเพาะพัฒนาทุกท่านนะครับผม พี่เพื่อนๆสอบถามหลายท่านนะครับผมเหลี่ยมเบอร์แข้งนะครับผมไปทางพ่อหรือทางแม่นะครับ ตามประสบการณ์ที่ เพาะมานะครับผมส่วนมากเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะไปทางแม่นะครับเหลี่ยมลีลา เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเหลี่ยมลีลาจะไปทางแม่นะครับส่วนเบอร์แข้ง ก็ ทางพ่อนะครับผมแข้งจะไปทางพ่อสีจะได้พ่อได้แม่นะครับผมแต่ว่าเหลี่ยมลีลาก็จะ ติดไปทางแม่นะครับผมเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งนะครับผมเกินครึ่ง อาจจะมีติดพ่อบ้างนะครับแต่ก็ส่วนน้อยนะครับ ส่วนเบอร์แข้งก็ ส่วนมากจะไปทางพ่อนะครับผมเบอร์แข้งกระดูกเบอร์แข้งนะครับ เวลาเราหาพ่อไก่ก็หาพ่อไก่ที่เบอร์แข้งดีๆนะครับผมหัวสูงๆเบอร์แข้งดีๆนะครับถ้าเกิดเป็นพม่านะครับผม ส่วนแม่ไก่ก็หาที่มีเหลี่ยมนะครับผม ถ้าเราชอบเหลี่ยมนะครับถ้าเราชอบเหลี่ยมมากเหลี่ยมน้อยแล้วก็หาแม่ไก่นะครับผม ตามที่เราชอบนะครับ แม่ไก่ จ่ายลูกก็ให้เช็คที่ลูกนะครับผมไม่ใช่ไปเช็คที่แม่นะครับ ให้เช็คที่ลูกนะลองเพาะออกมาสักคอก สองพ่อนะสองพ่อสองคอกนะครับผมเพราะว่า แม่ไก่บางตัวมันจะ มันจะเข้ากับตัวผู้ บางตัวก็เข้ากับตัวอีกตัวหนึ่งบางบางตัวก็เข้าอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ที่สายเลือดจะเข้ากันหรือเปล่านะครับลองเพาะสักแม่หนึ่งเพาะสักสอง สองคอกนะแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่าคอกไหนจะ เลือดเข้ากันดีนะครับผมสมบูรณ์ดีให้ลูกออกมาเก่งนะครับผมบางที ตัวผู้ตัวเมียมันส่งเสริมกันนะครับ ผมไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้เอาแม่ไก่ไปไป ไปปล้ำกันไปซ้อมกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวแม่ไก่เขาจะป่วยนะครับผม หรือบางทีแม่ไก่เขาแอบ แอบไข่อยู่เราไม่รู้นะครับเดี๋ยวเอาไปเตะเดี๋ยว รัง รังไข่มันจะ โอกาสโอกาสรังไข่แตกแต่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวแม่ไก่จะตายนะครับ ดูแม่ไก่ดูจากการจ่ายลูกเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าบางทีมันก็เตะบางทีมันก็ไม่เตะนะครับแม่ไก่ แล้วแต่อารมณ์มัน <laughs> ตัวผู้ตัวผู้มันจะ มันจะสู้เพราะเพื่อตัวเมียนะตัวผู้ ตัวผู้มันจะสู้สู้เพื่อตัวเมียนะครับสู้เพื่อเป็นจ่าฝูงเพื่อเพื่อจะได้ครอบครองตัวเมียนะครับ แต่ว่าตัวเมียมันไม่มีมันไม่มีเหตุผลที่ว่ามันจะต้องสู้กัน <laughs> บางตัวมันก็สู้บางตัวมันก็ไม่สู้นะครับแต่ว่า ตัวไหนไม่สู้ใช่ว่ามันจะใจลูกไม่ดีนะครับ ใจลูก แม่ที่ฟาร์ม ตัวที่ไม่ค่อยสู้นะจ่ายลูกก็ดีมากนะครับผมได้ชนแพงนะครับ หลายตัวเหมือนกันนะครับผมสำหรับ แม่ไก่นะครับ แม่ไก่ก็พยายามหาที่เหลี่ยมที่เราชอบเราชอบแบบไหนหาเหลี่ยมแบบนั้นนะครับ การจ่ายลูกก็ดู ดูที่คอกพี่มันก็ได้นะครับดูที่แม่มันคอกพี่มันนะครับผม ถ้าแม่มันคอกพี่มันจ่ายลูกนิ่งนะครับผมได้ถึงสนาม ตัวมันก็ต้องจ่ายลูกเหมือนเหมือนพี่มันนะครับผมเหมือนพี่มันเหมือนแม่มันนะครับแสดงว่าสายเลือดแม่มันนิ่งนะครับผมจ่ายลูกดีนะครับ จ่ายลูกดีส่งเสริมตัวผู้นะส่งเสริมยีนเด่นตัวผู้นะครับ ตัวเมียที่ดีต้องต้อง ต้องส่ง ยีนนะครับผมดึงยีนตัวผู้นะครับผมส่งเสริมยีนตัวผู้นะครับ ได้ดีนะครับผม ทำให้ลูกออกมา มีประสิทธิภาพนะครับผม เหนือกว่าพ่อให้ได้นะครับ การพ่อพ่อพัฒนานะครับผมต้องให้ลูกเก่งกว่าพ่อนะครับ บางท่านเอาแม่ไก่มามาปล้ำกันนะครับผม บางทีมันวิ่ง <laughs> เอาทิ้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าแม่ไก่มัน มันไม่สู้นะครับผมมันแล้วแต่มันจะสู้หรือไม่สู้นะครับแม่ไก่แล้วแต่อารมณ์มันนะครับผม บางทีบางท่านแม่ไก่ไม่สู้เอาไป เอาทิ้งนะครับเอาทิ้งเสียดายนะครับต้องลองเพาะ เพาะดูก่อนนะครับผมเพาะดูลูกมันสักชุดสองชุดก่อนนะครับ เพื่อความ ไม่ผิดพลาดนะครับผมบางทีมันอาจจะจ่ายลูกเก่งนะครับผมแม่ไก่ จ่ายลูกเก่งไม่เก่งเราต้องลองเพาะออกมาสักคอกหนึ่งคอกสองคอกนะครับ เพาะออกมาดูนะครับ พ่อไก่บางตัวเบอร์แข้งดีนะครับผมจ่ายลูกไม่มีเบอร์แข้งก็มีนะครับ ส่วน แม่ไก่นะครับผมแม่ไก่ ส่วนมากแม่ไก่แข้งดี จ่ายลูกก็จะไปทางพ่อนะเบอร์แข้งจะไปทางพ่อนะครับ แม่ไก่ผมมีเบอร์แข้งหลายตัวนะครับแต่ว่าจ่ายลูกก็ ส่วนมากเบอร์แข้งจะไปทางพ่อนะครับ บางตัว แม่เบอร์แข้งดีลูกออกมาเบอร์แข้งไม่ดีก็มีนะครับ แม่เบอร์แข้งดีลูกเบอร์แข้ง แม่เบอร์แข้งไม่ดีลูกออกมาลูกออกมาเบอร์แข้งดีก็มีนะครับผมมันอยู่ที่พ่อด้วยนะครับ อยู่ที่ยีนพ่อแล้วก็แม่จะเป็นตัว ดึงนะครับผมถ่ายทอดยีนของตัวผู้นะครับผม ตัวเมียจะเป็นตัวถ่ายทอดยีนตัวผู้นะครับว่าจะได้ถ่ายทอดได้ดี ขนาดไหนนะครับก็อยู่ที่ตัวเมียนะครับผมการจ่ายลูกของตัวแม่นะครับ เพราะฉะนั้น การคัดแม่นะครับผมสำคัญนะครับ พ่อไก่เก่งไม่เก่ง ก็ ต้องหาตัวเมียนะครับที่ ถ่ายทอดยีนนะครับพันธุกรรมของตัวผู้ให้ได้นะครับ ดึงยีนเด่นของตัวผู้ออกมาให้ได้นะครับผมถ้าแม่ไก่ดีๆนะครับ แม่ไก่ที่จ่ายเลือดนิ่งๆนะครับผม แม่ไก่บางตัวเบอร์แข้งเบอร์แข้งดีมีมีตัวหนึ่งนะผมที่ผมเพาะมีตัวหนึ่ง แม่ไก่ เบอร์แข้งดีมากนะครับตีหักดีนะครับผม แต่ว่าเวลาจ่ายลูกลูกออกมาสองตัวสามตัวก็จะ ก็จะมีเบอร์แข้งนะผมเบอร์แข้งติด ติดมาสักตัวหนึ่งสองตัวนี้ครับ มันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกตัวนะครับ มีสามตัวใช้ได้ตัวหนึ่งนะผมมีสองตัวใช้ได้ตัวหนึ่ง มีสี่ตัวใช้ได้สองตัวอะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวที่เหลือตัวที่ เบอร์แข้งไม่ดีก็ทำเป็นไก่นวมนะครับตัวที่เบอร์แข้งดีก็ เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผม แต่ถ้าแม่ไก่ที่จ่ายลูกดีนะจ่ายลูกดีไม่ต้องมีเบอร์แข้งนะผม แต่ว่าจ่ายลูกดีส่งเสริมยีนตัวผู้นะครับ จ่ายลูกออกมา สี่ตัวก็ได้เล่นทั้งสี่ตัวเบอร์แข้งดีทั้งสี่ตัวนะครับผม ถ้าแม่ ที่ใส่เลือดนิ่งๆนะครับผม ออกมาห้าตัวได้เล่นสี่ตัวออกมา สี่ตัวได้เล่นสามตัวอะไรประมาณนี้นะครับได้ทิ้งน้อยนะ ได้ได้เยอะกว่าเนาะทิ้งนะครับได้เยอะกว่าทิ้งนะครับ แต่ว่าสายเลือดแม่ดีๆนะสายเลือดที่ นิ่งๆนะครับผม ที่ฟาร์มก็จะมีหลายตัวนะครับผม ยกยกตัวอย่างก็แม่เดือยแม่เดือยนี้ ได้ลูกได้ตัวผู้เล่นทุกตัวนะได้ได้ตัวผู้ สองตัวสามตัวได้เล่นทุกตัวนะครับผมได้เล่นทุกตัว พวกพวกแบ่งกันทุกตัวนะครับผม ลูกแม่เดือยยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างลูกแม่เดือย แต่ก็มีหลายแม่นะที่จ่ายเลือดสายเลือดนิ่งๆนะครับผม เวลาเราหาพ่อไก่ก็ถ้าเราอยากได้เบอร์แข้งก็ หาพ่อที่มีเบอร์แข้งเบอร์แข้งดีๆมาเติมมาใส่นะครับ ส่วน ตัวเมียก็ หาที่ใส่เลือดนิ่งๆนะครับผมดูจาก คอกพี่มันนะครับดูจากคอกพี่มันนะครับ ดูจากแม่มันคอกพี่มันนะครับผม จ่ายลูกมีผลงานหรือเปล่านะครับ แต่คอกพี่มันแม่มันจ่ายลูกดีมีผลงานนะครับผม ตัวเนาะตัวมันก็จะ เป็นเหมือนเป็นเหมือนคอกพี่มันครับผมจ่ายลูกดีเหมือนกันนะครับ มันอาจจะเตะไม่เก่ง อาจจะเตะไม่เก่งนะครับผมหรือว่าเตะเก่งหรือว่าเตะไม่เก่งนะครับ แต่ว่ามันจ่ายลูกดีก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับผมเรามาซื้อมา เสียเงินซื้อมานะครับเราก็ต้องลองเพาะดูนะครับผม สักคอกสองคอกนะครับ ตัวเมียเตะไม่เก่งแต่ว่าจ่ายลูกดีก็มีนะครับผมจ่ายลูกได้ตีแพงก็มีนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผม มานั่งเฝ้าลูกไก่ ให้ลูกไก่เล่นออกข้างนอกบ้างอยู่ในล็อกนะครับผมเพราะว่าเริ่มเริ่มโตแล้วนะครับ ลูกไก่เริ่มโตแล้วก็เริ่มให้ออกมาข้างนอกออกกำลังกายนะครับผม อยู่ในล็อก วันนี้อากาศไม่ค่อยมีลมนะครับ อากาศนิ่งๆก็เลยเอาลูกไก่ออกมา เดินบ้างนะครับผมเดินบ้างออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนะครับ ให้เขาเริ่มออกมาข้างนอกบ้างนะครับเดี๋ยวก็ถ้าก็โตกว่านี้นิดนึงก็จะปล่อยให้เขาเดินข้างนอกนะครับ ก็จะได้แข็งแรงนะครับผม ถ้าอยู่ในล็อกนานๆมันจะไม่ถึงสนามนะครับผมไก่จะเป็นขาอ่อนนะครับ จะใช้งานไม่ได้นะ ต้องให้เขาออกมาข้างนอกต้องให้เขาอยู่ปรับตัวอยู่ข้างนอกให้ได้นะครับอยู่ข้างนอกโดน อากาศโดนอะไรให้ได้นะครับเขาจะแข็งแรงนะครับผม ไก่ก็จะแข็งแรง ได้วิ่งเล่นนะครับได้วิ่งเล่นกินหญ้าออกกำลังกายนะครับ ถ้าขังอยู่ในล็อกจนโตไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวขาอ่อนใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ